TikToker เมคอัพชื่อดังครูโรสครูจอย ถือฤกษ์ดีร่วมหุ้นกับลูกศิษย์เปิดตัว SMrCrushion ตลับแดง นวัตกรรมความสวยพร้อมเสิร์ฟค่ะ เมื่อวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเรียกได้ว่าถือฤกษ์ดีจัดงาน Grand Opening เปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่กับนวัตกรรมความสวยพร้อมเสิร์ฟของ TikToker และครูสอนเมคอัพชื่อดังทั้งในและต่างประเทศ อย่างครูโรสรสคนครูจอยกนกพร ที่มีผู้ติดตามเกือบ หนึ่ง ล้านคนแล้วจากการสอนแต่งหน้าในนามซิสเตอร์เมคอัพที่ได้ร่วมกับหุ้นส่วนอาชนุพร และคุณวิสิต ประธานกรรมการบริษัท The Natural Beauty and Cosmetic ประเทศไทยจำกัด ซึ่งบรรยากาศภายในงานค่ะ เต็มไปด้วยแขกผู้มีเกียรติและสื่อมวลชน และคนดังให้เกียรติเข้าร่วมงานอย่างมากมายค่ะ
โอเคก่อนอื่นนะคะ
และ
ขอบคุณทุกคนมากค่ะ
ขอบคุณทุกคนมากค่ะ
แล้วก็ยินดีต้อนรับสู่
แล้วก็
Grand Opening ของ SMXR นะคะ cushion ใหม่ของเราค่ะ
ใช่ค่ะ ก็ cushion ของเรานะคะ ก็เป็นเนื้อที่นี่เลยค่ะ ตอนนี้ร้อนไหมคะทุกคน ร้อนใช่ไหม เหมาะกับสภาพอากาศร้อนๆแบบนี้เลยค่ะ ดูสังเกตหน้าเราไม่ไหลไม่เยิ้มนะคะ ก็จะเป็น cushion ที่เหมาะกับผิวคนไทยค่ะปกปิดติดทนแน่นเนียนไม่หนานะคะ
อือฮึ ใช่
ปกติอาทำธุรกิจเกี่ยวกับบรรดา hair care skincare อยู่แล้วค่ะทำมา สิบแปด ปีนะคะ แล้วก็งานนี้ก็คือเรามาร่วมกันกับครูจอยครูโรสค่ะ เป็นหุ้นส่วนกันนะคะ ก็เราก็รู้จักกันมา สิบ กว่าปีแล้วเนาะครูเนาะอ่าแล้วเราก็แบบเหมือนเริ่มจากการเป็นหนูเป็นลูกศิษย์คุณครูก่อนค่ะ
ใช่ใช่
แล้วหลังจากนั้นเราก็รู้จักกันมานิสัยใจคอแบบทุกคนเราเข้ากันได้ เราก็เลยรู้สึกว่าเราต้องทำธุรกิจร่วมกันคืออาเนี่ยก็คือ
ใช่ อืมก็ยังหน้าเด็กอะค่ะ
อาเป็นคนที่แบบว่าโอเคเรื่องทำธุรกิจอาแบบค่อนข้างจะมีประสบการณ์เนาะส่วนเรื่องของ
<chuckles>
makeup นะคะ ก็คุณครูแน่นอนผ่านมากี่หมื่นคนคะครูบอกสิ
ก็สิบสองปีอ่ะก็เป็น
สิบสองปี
อ่า
เป็นหมื่นคนแล้วนะคะแล้วก็ด้วย
ใช่ค่ะหลักหมื่นคน
อ่า
ประสบการณ์ทำงานนะคะ แล้วการการทำงานทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนะคะ มันทำให้เราได้เรียนรู้เรื่องเอ่อ skin type นะคะ มันทำให้เราได้แบบว่า ผลิตภัณฑ์นี้ออกมาจากประสบการณ์จริงของเรานะคะเอ
ใช่ค่ะ
นี่ค่ะอ่
อนะคะ
แล้วก็วันนี้นะคะ
า
เอส เอ็ม Academy ของเรานะคะ ผู้เชี่ยวชาญทางด้านการแต่งหน้า ร่วมกับคุณอาค่ะ ผู้เชี่ยวชาญทางด้านสกินแคร์ สิบแปด ปี ก็เลยนำความรู้เหล่านั้นนะคะ ทุกคนมาผสมผสานกัน ในแล้วต้องแต่งหน้าทุกวันแล้ว เราก็คิดว่า เอ๊ะ เราต้องบำรุงไปด้วยเลยดีกว่าไหม จะได้ทั้งแต่งหน้าสวยแล้วก็ผิวสวยไปด้วยในตัวนะคะ ก็ฝากแบรนด์ของเราด้วยนะคะ เอส เอ็ม อาร์ ค่ะ cushion ตลับแดงของเราค่ะ
ใช่นะคะ ก็เดี๋ยวเนี่ยเหมาะกับพี่พี่
พี่ๆทุกคน
ใช
พี่พี่ๆนักข่าวทุกคนเลยนะคะออกดงออกแดดนะ
่ ใช่เลยค่ะ
อันเนี้ยมีเอส
ได้เลย
พี เอฟ สามสิบห้า พี เอ บวกบวกบวกนะเออแต่ว่าวันนี้ทุกคนได้นะ
ใช่ค่ะ
Target ก็เป็นสำหรับคนที่ชอบการชื่นชอบการแต่งหน้า ชื่นชอบการแบบเขาเรียกแต่งหน้าสบายๆ แต่งหน้าง่ายๆ คือเหมาะกับ user ทั่วไปจริงๆ
ใช
คือ
ใช่
่
เราอ่ะเป็น professional ที่ทำ product ออกมาก็จริง แต่ว่าเราไม่ได้บอกว่าต้องเน้นว่าคุณต้องเป็น professional นะถึงจะใช้ได้ค่ะ จริงๆ target ของเราคือคนทั่วไปเลยที่แบบ อยากที่จะมีผิวที่สวยแบบดูแบบเป็นธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าของเราก็คือแบบเป็น semi matte ก็คือไม่ได้แบบ full coverage ขนาดนั้นนะคะ ก็เป็นแบบที่สามารถทาในชีวิตประจำวันได้
อืม
แต่ถ้าอยากจัดแน่นจัดเต็มเหมือนพวกเราวันนี้เราก็จะตบกันประมาณสองรอบอะไร
สองรอบค่ะ
อ่า
อย่างงี้
โอ้ล็อตแรกก็ต้อง
เป็นล้านเลยไหมครับ
ก็ต้องเป็นล้านอยู่แล้วค่ะเพราะว่า
ก็ต้องแปดหลักนะคะ
ใช่ เพราะว่า เอ็ม โอ คิว ของเราก็ไม่น้อย แต่คิด
ใช่
ใช่
ว่าตอนนี้ก็คือไปครึ่งทางแล้วเนาะ
ค่ะ ครึ่งทาง
ครึ่งทางแล้ว
เราเปิดตัวได้เดือนเดือนกว่า
เดือนกว่า
เดือนกว่ายังไม่สองเดือนเลย
ใช่
ๆไปครึ่ง
ครึ่งทาง
ค่ะ
ทางแล้วค่ะ
แล้ว
ก็เดี๋ยวอาจจะต้องมีการเตรียม repeat order แล้ว แล้วก็วางแผนทำ
อ่า
launch new product แล้วด้วย เพราะว่าเราคงไม่ได้มีแค่ cushion อย่างเดียว เราก็จะมีสินค้าต่อไปเรื่อยๆ
ใช่
เพราะว่าลูกค้าตอบรับค่อนข้างดีมากค่ะตอนนี้
ไม่เป็นเรา
คือ
เราเปิดตัวแล้วมัน
บอกเลยว่า
จะบอกว่าตอนแรกอะ
เข็มขัดยาว เข็มขัดยาวเกิน
เกินเกินคาด
เกินคาดเกินคาดค่ะเพราะว่าทุกคนรอคอยมาก
คาดใช่ค่ะ
คือพอแค่ครูโพสต์คลิปปุ๊บทุกคนก็มาคอมเมนต์ว่าเมื่อไหร่เมื่อไหร่เมื่อไหร่
ใช่
พอเวลาที่คลิปออกเอ้ยพอเวลาที่ของออกมาปุ๊บ ทุกคนก็คือซื้อกันแบบแบบซื้อกันไวมากจริงๆ
ใช่นะคะทั้ง
ใช่ค่ะแล้วก็
ใช่ค่ะ
ออนไลน์แล้วก็ทั้งในสถาบันด้วย
ใช่ ถ้าถ้าเปรียบเทียบ
ใช่ค่ะ
cushion เราเหมือนลูกช้างอ่ะ เพราะเราตั้งท้อง cushion เรามาสองปีทุกคนนะคะ แล้วก็เราก็ฟูมฟักลูกสาวตัวเล็กๆของเรานะคะ เพื่อให้ออกมารับใช้สังคมจริงค่ะทุกคนจริงนะคะ
เออ
แล้วก็เดี๋ยวพี่ๆนักข่าววันนี้ได้ลองแน่นอน แล้วเดี๋ยวจะได้รู้ประสิทธิภาพความปังของ cushion ของเรานะคะ
เนี่ยเราเล็งไว้แล้วนะเราเล็งไว้แล้วนะ
อ่าว่าใครเราเลือกเราเลือกสีให้ด้วย
<laughs> เล็งเลือกเบอร์ให้แล้ว
เพราะว่าเราไม่ให้พี่ๆไปแบบว่า
ใช่
คือเราต้องให้เหมาะกับพี่ๆจะได้แบบเอาไปใช้ได้จริงเวลาออกงานเวลาทำงานใช่
ใช่ ถูกนะคะจากนักข่าวกลายเป็นดาราเออ
อ่า
นี่นี่คนนี้บอกว่าใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่า
ก็ทำคลิปแค่เนี้ยค่ะ เสียงเงินล้านค่ะ ก็อย่างที่บอกเราก็เป็น content creator ด้วยก็สามารถเอาในส่วนตรงนั้นนะคะมาทำคลิปวิดีโอ
ใช่
แล้วก็ cushion ของเรามันก็เลยไปได้เร็วแล้วก็ปังด้วยนะคะ แล้วพอคนคือสำคัญน่ะมันไม่ได้เกี่ยวว่าคนคนซื้อไปลองมันสำคัญว่าซื้อไปลองแล้วมันดีจริงอย่างที่เราโปรโมทหรือ
กลับมาไหม
ใช่แล้วที่เราทำคอนเทนต์น่ะก็คือเราทำกับคนธรรมดาแม่ค้าเขาขายข้าวโพดปิ้งมั่งอะไรก็คือบุคคลที่เขา
เปล่า ใช่ เอ๊ะอาชีพต่อไปยังไง
อาชีพต่อไปนักข่าวสำนักไหนนะคะนั่นแหละนะคะก็คือเราใช้กับผิวแบบว่าจริงๆเลยที่เขาแบบว่าออกแดดทำงานตามปกติเลยนะคะเราก็ทำให้ได้รู้ว่าประสิทธิภาพของของ
ก็นักข่าวหรือเปล่า เออนะคะ ใช่ ใช่ค่ะ
cushion ของเราเนี่ยได้ตรงตามโจทย์ที่เราต้องการจริงๆ
ใช่ ฝากอีกอย่างหนึ่งนะคะ เพราะว่าสังเกตแบบคลิปวิดีโอเราส่วนใหญ่จะเอาแบบอาชีพหลากหลาย แต่ว่าใครที่อาจจะเคยถอดใจจากความสวย
อืม
ขอให้กลับมาลอง cushion ของเราแล้วคุณจะรู้สึกว่าเฮ้ยผู้หญิงเรามันผิวสวยได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ
อ่า
อืม
ขอเสริมนิดนึงด้วยความที่อาทำธุรกิจเนาะแล้วก็อามีทีมงาน
ค่ะ
ครับ
แล้วก็มีประสบการณ์ แล้วก็ในเรื่องของ develop product หรือว่าการเอ่อ import อะไรต่างๆ แล้วก็การ manage เรื่องของหลังบ้านช่องทางการขายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มาประกอบกับที่คุณครูเนี่ยมีความเก่งครูเป็น creator เรื่องของ content เรื่องของ marketing ครูเก่ง แล้วเราก็เอาจุดเด่นของเราสองคนเนาะที่มีเนี่ยมารวมกันมันก็ทำให้ทีมของเราอะแบรนด์ของเราอะแข็งแกร่งมากขึ้นนะคะ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดแข็งที่เรามีเนาะก็
ใช
ใช่
่
คือว่าครูทำคอนเทนต์ออกมาคือปังทุกคลิป แล้วก็ใช้ cushion ของเราจริงๆ แทบจะทุกคลิปเลยถ้าพี่ๆสังเกตเห็นนะคะ แล้วก็ไวรัลแทบจะทุกคลิปด้วย
ใช่
เล็งไว้เหรอจริงๆ
ใบ้ได้ไหมอ่ะ
เรา
เอ๊ะอะไรนะ
เอ๊ะอะไรอ่ะ คือคือตอนนี้เรา develop ไปเยอะอยู่นะครูแต่ว่า
อะไรนะ อ่าอะไรที่อะไรที่อยู่บนตาแต่ว่าอยู่ใต้หน้าผากอะค่ะ
อ่า คือเรา dev ไว้เยอะ แต่ว่าตัวไหนอะที่จะถึงคิวก่อนนะมันขึ้นอยู่กับว่าตัวไหน
<laughs>
test ผ่านก่อน
ใช
แล้วก็
่
stability คือคือต้อง stay เนื้อด้วยไม่ใช่ว่า
ใช
เฮ้ย่ทำดีเอามาขายแบบนั้นไม่ใช่ค่ะ เราต้อง stay เนื้อใช้เวลา สามสิบ วัน สี่สิบห้า วัน หกสิบ วัน พอเนื้อผ่านแล้วคุณภาพเป๊ะแล้วเราถึงจะนำออกมาขาย ทีนี้ขึ้นอยู่ว่าใครจะถึงเส้นชัยก่อน
ใช่ค่ะ
ใช่
เพราะเรา dev ไว้เยอะมาก
จริง
ใช่ค่ะ
ใช้ทุกคนค่ะ
ใช่ค่ะ
แน่นอน
ใช่ค่ะ แล้วแต่ละคนก็ช็อปกลับไปไม่ต่ำกว่า สามสี่ ตลับค่ะ เพราะว่ามาเจอตัวแม่ตัวมัมแล้ว
ใช่ อ่าครูครูบอกว่ากระซิบว่าแบบเออบางคนเอามาแล้วแหละ แล้วก็เขาก็แบบซื้อมาก็แพงแพงอะไรอย่างเงี้ย
ใช
แต่แบบ
่
เหมือนเขาตัดสินใจง่ายมากที่จะเลือกใช้ของเราในราคาแค่แบบหลักร้อย
ใช
เขาบอ่กว่าหนูไม่น่าเชื่อเลยว่า
ค่ะ
cushion ครูจะแบบแค่หลักร้อยอะไรอย่างเงี้ยเราเลยรู้สึก
จริง
อันนี้เราก็รู้สึกภูมิใจนะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
กับกับระยะเวลาที่เรา develop มาแล้วแบบคุณภาพลูกค้าเขาแบบ confirm ให้แบบนี้ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ได้เลยค่ะ
ได้ค่ะ
นอกจาก Sister Mel ของเราจะวันนี้ก็เปิดตัว cushion แล้วนะคะ ก็อย่างที่บอกอย่าเพิ่งถอดใจกับความสวยนะคะ เราก็สอนแต่งหน้าด้วยค่ะทุกคน ใครที่ไม่มีพื้นฐานหรือแบบเฮ้ยจะแต่งหน้าไปออกงานแต่งหน้ารับปริญญาต้องเสียตังค์ทีละหลาย ๆ พัน มาเรียนครั้งเดียวค่ะทุกคนตกเฉลี่ยวันละสองบาท
ใช่
วันละสองบาทนะทุกคน
เพราะว่าเรามีอายุที่ยืนยาวนะ เราต้องเฉลี่ยของเรานะนะคะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็สวยตลอดชีพเรียนหนึ่งวันนะคะ
ใช่ค่ะ
อ่าโอเคค่ะสำหรับอาฝาก cushion เนาะจริงๆ cushion ของเราก็เป็น cushion ที่ใช้ได้แบบทุกๆวันนะคะ ขึ้นอยู่กับว่า
ถือหน่อยอ่ะ
อ่ะขึ้นอยู่กับว่าอ่ะ <coughs> ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเลือกใช้งานไหน ถ้าเป็น everyday use ก็ตบเบาๆก็สวยแล้วนะคะ แล้วก็ถ้าอยากจะใช้ในช่วงแบบแต่งหน้าออกงานแบบพวกเรานะคะ ก็ตบประมาณ สอง รอบเหมือนที่อาบอกเมื่อกี้เนาะก็ของเรามันเป็นมากกว่า cushion ธรรมดาเพราะเราใส่ skincare เข้าไปใน cushion ด้วยนะคะ แล้วก็เรื่องกันแดดเหมาะกับบ้านเราอยู่แล้ว เรื่องติดทนกันน้ำกันเหงื่อ เห็นไหมคะว่าหน้าเราเหงื่อไหล แต่ว่า cushion ไม่ได้ไหลตามอ่ะ
ใช่ อุ๊ย cushion ไม่ติดทิชชู่เลยอ่ะ
อ่านะคะ ก็คือฝากพี่ๆไว้ด้วยถึงแม้ว่าจะเป็นแบรนด์น้องใหม่ แต่อาเชื่อว่าประสบการณ์นะคะ ของเราไม่ใหม่อย่างแน่นอนนะคะ ก็ฝากติดตาม SMXR ด้วยนะคะ ว่าจะออก product อะไรในอนาคต
อ่า ช่องทาง
อ่าช่องทางนะคะ ถ้าใครที่มาเรียนแต่งหน้าอยู่แล้วนะคะ
อ่า
ก็สามารถซื้อกับ Sister Makeup ที่โรงเรียนได้เลยเนาะ
ใช่ แวะมาก็ได้
ใช่ค่ะ แวะมาก็ได้ค่ะ แล้วก็ช่องทางออนไลน์นะคะ เราก็จะมีใน Shopee Lazada นะคะ TikTok นะคะ แล้วก็มีใน Facebook ด้วยค่ะ แล้วก็เร็วๆนี้นะคะ ประมาณ สองสาม เดือนให้หลังจากนี้อาจจะมีลงในร้าน beauty บางร้านด้วยนะคะ
อ่า
เพราะว่าตอนนี้ก็ยังอยู่ในช่วงที่contact กันอยู่ แล้วก็เราคิดว่าเราอยากทำตลาดออนไลน์ให้โตก่อนแล้วเป็นที่รู้จักหลังจากนั้นเนี่ยการกระจายเข้าสู่ตลาดที่เป็นตลาดร้านค้าทั่วไปออฟไลน์เนี่ยก็คือก็ไม่ใช่เรื่องยากสำหรับพวกเราใช่ค่ะ
ออฟไลน์อ่า
จากประสบการณ์อ่านะ
อืม
ขอฝากด้วยนะคะทุกคน
คะ ขอฝากด้วยค่ะพี่ๆก็ขอบคุณพี่ด้วยค่ะวันนี้
ค่ะ
เอส เอ็ม อาร์ ตลับแดงนะคะ